สวัสดีค่ะ แปลกตากันใช่ไหมคะ ว่าตรงนี้มันที่ไหนนะพี่ปูอันนี้ทำไมเห็นบันไดนะคะทำไมของพี่ปูแบบขายดิบขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไม่ใช่นะคะพี่เพียงแต่เปลี่ยนด้านมา รีวิวด้านนี้เพราะว่าด้านที่เป็นกระสอบนะคะพี่ไม่สามารถจะ เข้าไปดำเนินงานได้นี่ <laughs> พูดแบบโอ้โห พูดแบบว่าดูแบบดูเป็นทางการนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะพี่ปุ๊นะคะจะมาให้ดูงาน 89S นะคะบอกเลยว่างาน 89S นี่คือแบบคือดีนะคะคือแบบโอ๊ยโอ๊ยนะคะโอ๊ยโอ๊ยนะคะถึงขนาดคนค้างเอ๊ะพี่ปุ๊ใครเหยียบหางพี่ปุ๊อุ้ยตายแล้วนะคะพี่ไม่ใช่หมานะนี่ตอบเล่นมุกนะคะชอบเล่นมุกตัวเองนะคะอุ้ยตายแล้วหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกนะคะแซวตัวเองก็เป็นด้วยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่ปุ๊จะมาแบบให้น้องๆดูนะคะว่า 89S นะคะเลิศขนาดไหนบอกเลยแทบจะได้ทั้งกระสอบนะคะราคากระสอบละเท่าไหร่เสริม
89S 5,900
5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทนะคะแต่เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ขายนะคะถ้าใครรับนะคะพี่ขายเลยกระสอบรีวิวนะคะย้ำนะคะกระสอบรีวิวพี่ให้เลย 5,500 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะบางคนอาจจะไม่อยากให้พี่พูดมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่ะเสริมมาดูเสริมมานะคะเสริมมายกยืนขึ้นนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะเป็นคนเลือกเอาไม่ใช่ยกให้เสริมนะคะอ่ะนะคะนี่นะคะอ่ะนี่นะคะอุ้ยขยับขยับหน่อยนี่นะคะอ่ะเสริมลองยกก่อนลูกอ่ะโอ้ เลยนะคะ นี่อ่ะนี่ไม่เตี้ยแล้วนะเสริมเนี่ยสูงขึ้นแล้วนะเนี่ยนะคะนี่อ่ะ เดี๋ยวนะคะปรับก่อนอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือแปลว่าได้อยู่นะคะอ่ะทุกคนค่ะไม่ได้เป็นมนุษย์ต่างดาวบุกนะคะอ่ะนี่โอ้ยตายละลื่นเลือ ขึ้นไปอีกนะคะอ่ะ ได้อยู่อ่ะยกเลยเสริมอ่ะสวยๆเลยจ้า 89S สวยๆเลยจ้า นี่นะคะได้ไหมคะทุกคนค่ะ 89S จ้ะ 89S สวยๆมาแล้วจ้าเป็นกระสอบบอลดำนะจ๊ะบอลดำแถบส้มนะจ๊ะมีความงดงามนะคะมีลูกมงลูกไม้นะคะปะปายเข้ามาในกระสอบแล้วยังไม่พอค่ะยังมีงานแบบอ้าวตายแล้วงานญี่ปุ่นนะคะนี่นะคะนี่งานญี่ปุ่นแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักปนเข้ามาให้น้องๆเอามาทำราคากันได้สูงๆด้วยนะคะนี่ดูนะคะนี่งาน อันนี้เป็นงาน อะไรนะกำมะหยี่ทุกคนค่ะนี่ไปวงไปวัดนี่งานลุกมงลุกไม้นะคะไปวงไปวัดเอาสูงสูงสุดมือเลยนะพี่เสริมนะคะนี่นะคะนี่แล้วก็ถามว่ายาวไหมโอ๊ยตายแล้วเสริมเขย่งนิดนึงเสริมต้องเขย่งแล้วล่ะนะคะ โอ้ยตายแล้วนะคะนี่สุดมือเสริมนะคะเสริมสูงประมาณ155นะคะแล้วก็ บอกเลยนะคะทุกคนค่ะราคา 5,500 บาทสำหรับตัวรีวิวเนี่ยมันเหมาะเจาะนะคะมันได้อยู่อาลุ่มเจาะอาลุ่มเจาะนี่ทุกคนไม่ใช่มีแต่ขนมเท่านั้นที่เป็นชั้นกระโปรงก็เป็นชั้นจ้า นะคะ มาแล้วจ้า นะคะเสริมว่าสวยไหม
สวยค่ะ
สวยมากเสริมบอกสวยมากนะคะเสริมบอกอยากได้ทุกตัวเลยเนาะเนาะน่ารักจริงๆเสริมบอกพี่ปูหนูจะใส่ไปทำไมนะคะตั้งหลายตัวนะคะใส่มาทำงานก็ไม่ได้ <laughs> พี่ปูเดี๋ยวเดินไม่ทันก็โดนด่าอีกนะคะอุ้ยตายแล้วอะไรก็ผิดนะเสริม คนไม่ใช่อะไรก็ผิดเสริม พี่ขอโทษนะเสริมบางทีพี่ด่าเสริมมากไปนะคะอ่ะนะคะนี่ นะคะเราไม่ได้ยกกระโปรงให้โชว์ให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ใจกันทีหลังนะคะเดี๋ยวพี่เพิ่มเงินให้เสริมตอนหลังๆพี่ชอบใช้เงินแก้ปัญหาทุกคนเงินแก้ปัญหาทุกอย่างพี่ด่าปุ๊บพี่ให้เสริม1,000เลยเสริมอยากให้พี่ด่าทั้งวันไหม <laughs> ไอ้เสริมบอกเอาเลยพี่ปุ๊นะคะนี่หลังๆใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างจบเคลียร์นะคะอุ้ยตายแล้วคริสเตียนดีออก็มานะทุกคนนะคะนี่คือดี ถามว่าคือดีไหมดีนะคะนี่โอ้ยตายแล้วชุดดีๆของฉันนะคะนี่อารมณ์เจาะอารมณ์เจาะอารมณ์เจาะมากๆเลยนะคะสวย สวยนะคะ แบบคือดีนะคะโอ้ตายแล้วใครก็ได้มาช่วยพี่หน่อย โหยงานดำนี่นะทุกคน นี่งานดำนี่นะมันไม่ใช่ใช้เฉพาะแบบเฮ้ยเห็นให้เห็นปลายหน่อยเสริมขย่งนิดนึงลูก นะคะงานดำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะงานที่แบบจะต้องไปงานศพเท่านั้นนะทุกคนนะ แต่มันยังเป็นแบบงานแบบสาวลึกลับ สาวน่าค้นหานะคะค้นหาอะไรไม่ใช่แบบน่าค้นหาแบบว่าโจรมาจี้แล้วก็ค้นหาเงินในกระเป๋าเราไม่ใช่นะไม่ใช่นะมันเป็นแบบลึกลับอะทุกคนนึกออกไหมลึกลับอะเป็นสาวที่แบบเฮ้ยดูมีอะไร ดูไม่แบบชงชางดูเป็นแบบ มีอะไร บางอย่างที่น่าค้นหานะคะอีผู้ชายมันก็จะชอบแบบคนผู้หญิงที่แบบน่าค้นหานึกออกไหมไม่รู้มันจะค้นหาอะไรนะคะมันจะแบบชอบผู้หญิงน่าค้นหาอีห่ามึงจะค้นหาอะไรวะกูไม่เข้าใจมึงจะค้นหาอะไร เออนึกออกไหมแต่ว่าช่างเถอะเราก็ทำตัวเป็นสาวลึกลับน่าค้นหา แล้วสีมันมีอิทธิพล ต่อการค้นหาด้วยนะนึกออกไหมแล้วกูก็หยิบไปเรื่อยๆนะคะนี่หยิบทุกตัวเลยนะไม่ได้แบบ เจาะจงนะไม่ได้เจาะจงนะอันนี้จริงๆนะพูดจริงนะนี่ชุดดำ นะคะน่าค้นหายังไงอุ้ยใหม่มากน่าค้นหาตรงไหน ฮะ น่าค้นหาตรงไหน น่าค้นหาตรงไหนเพราะอะไรถึงเป็นสีดำเพราะดูสีดำมันเป็นแบบ มันพี่เดาเอานะไม่ใช่แบบพี่ถูกนะยกสูงๆเสริมเดาเอานะว่าสีดำมันเป็นสีที่เป็นกลางคืนอะกลางคืนมันมืดมิดอะพอมันมืดมิดมันก็อยากรู้ว่าไอ้ความมืดมืดเนี่ย มันมีอะไรแค่นั้นเองฉะนั้นเราทำตัวถ้าเราอยากให้เขาแบบ ลึกลับน่าค้นหาเราจะต้อง ทำสีนะคะ เอาสีนี่แหละเข้าช่วยนะคะอยากเป็นแบบสาวลึกลับน่าค้นหาแล้วก็เอาสีเข้าช่วยบอกเลยว่าโอ้โหสีดำเนี่ยในกระสอบนี้นะคะมีไม่เยอะ ปกติเลยนะคะมีไม่เยอะใครที่กลัวนะคะไม่ต้องกลัวนะคะแล้วใครที่กลัวว่าอุ้ยงานไซส์แบบมันดีเหรอพี่ปุ๊โอ๊ย ไม่อยากสีเวาเลย คือมันดี นะคะมันดีนี่มาบรรยายให้ฟังเนี่ยเชื่อพี่ไหมเชื่อสัก3 คนสิ <laughs> เชื่อพี่ไหมคือมันดีจริงๆนะคะแล้วก็โอ้มันไม่มีอะไรไม่ดีเลยเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะชุดเดรสเนี่ยถ้าถือเงินแบบ 5,900 สมมุตินะถือเงิน 5,900 ไปเดินในห้างทุกคนขางานในห้าง นะคะงานในห้างพี่บอกเลย 5,900 นะคะได้6ชุด ได้6ชุดเผลอๆได้2ชุด นะคะเข้าร้านลินนะคะชุดละ 2,500 อ่ะจบละไม่ได้อะไรต่อละนะคะ 2,500 คือจบเลยนะได้แค่2ชุดแต่นี่ค่ะน้องๆขา น้องๆขามาดูชุดนี้กันนะคะชุดสีดำอันนี้เอายื่นไปให้ดูปกด้วยดูลายปักด้วย นะคะชุดสีดำอันนี้นะคะลายปักแบบเพียบๆแบบเดินๆเลยนะคะลายปักแบบโอ้โห จัดเต็มเลย นะคะ ชุดไม่ต่ำ 2,000 ไม่ต่ำ 2,000 บอกเลยนะคะชุดนี้มาดูนะคะอ่ะ ชุดนี้รีดออกไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนรีดปุ๊บกลายเป็นชุดใหม่เลยนะคะชุดแบบเมื่อกี้นะคะประมาณ 1,500 นะคะชุดนี้ประมาณ 3,220 บาท นะคะ 3,220 แต่มาดูชุดนี้ก่อนชุดนี้จะอยู่ที่ 1,590 นะคะลดราคา 50% แล้วนะคะชุดนี้นะคะพี่จะบอกราคาได้เลยนะคะเพราะพี่ชอบเดินห้างมากๆนะคะชุดนี้ทุกคนค่ะนะคะเอี้ยมแบบนี้798 บาทนะคะทำไมต้องเป็น8 บาทไม่รู้เหมือนกันคิดออกแค่นี้นี่ชุดนี้โอ้โหทุกคน 3,220 ลดครึ่งราคานะคะอาจจะแบบไม่ฮิตเท่าไหร่แต่ชุดนี้ดูนะคะชุดนี้น่ารักสุดๆนะคะน่ารักน่าลุ้นเลยนะคะ798 บาทเหมือนกันนะคะเขาจะไม่ลงท้ายด้วย9แล้วเขาฮิต8 บาทนะคะนี่ชุดสีน้ำเงินแบบนี้390นะคะนี่เอาทำไมลดราคาวะ คิดไม่ทันอันนี้ชุดลูกไม้ชุดลูกไม้ ออกสไตล์แบบเฮ้ยไปวัดไปวานะคะไอ้เสริมเร็วมาก พี่ยกไม่ทันเว้ย นี่ชุดนี้นะคะเอาสรุปว่าเสริมให้พี่ด่าไหมด่าแล้วจ่าย1,000ทุกครั้งของการด่าพี่กูจ่าย1,000เอาไหมล่ะไอ้เสริมใครทำคิ้วให้อ่ะ ไปทำคิ้วมาเหรอ ใครทำคิ้วให้อ่ะ
เพิ่งเห็น
แล้วตอนไหน
เห็นจนมันหลอกแล้ว
มันสิหลอกอ่ะ
มันกำลังจะหลอกแล้ว
เท่าไหร่เนี่ยเสริม
ไม่แพงหรอก
เท่าไหร่ ใครทำให้แกวะ ร้านอะไร อันนี้ชุดนี้ 2,220 นะคะอ่ะใครทำให้เสริม ทำไมไม่ปรึกษาพี่ก่อน พี่จะได้ไปทำด้วย ทำอะไร
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
โอ้ตายแล้วทุกคนเพิ่งมาเห็นหน้าเสริมมันทำคิ้วนะคะ พี่นึกว่าอะไรนะคะ โอ้ยจะเป็นงาม นั่งนางแบบนะคะ ได้เงินเดือนปุ๊บไปเห็นเลย กูต้องจัดอย่างเงี้ยบอก
โอ้จองไว้โดนแล้ว
อ๋อจ้องไว้ด้วยเลย
แต่มันบ่ว่างบ่เห็นจักเทื่อ
อ๋อ อ่ะชุดนี้ทุกคน พูดถึงเรื่องคิ้วเสริม ทุกคนดู ชุดนี้แบบผ้าลินินนะคะดู นี่แต่ว่ามันยังไม่ลอกใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ลอกใช่ไหมจางลงจางลงใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ ชุดนี้ทำไมไม่ให้พี่ทำให้ล่ะเสริม
<laughs> มันงามเกิน
ร้าน <laughs> ดูไอ้เสริม นั่นสิไปกันใหญ่แล้วไอ้ดำจะ โอ้ยสงสาร มันใช่ไหมซอ อาซอเสริมเสียดำว่ายังไง ต้องถามเสียดำหน่อยเสียดำชอบไหม ไม่ใช่ทำอะไรไม่ถูกใจเสียดำนะ นะคะทุกคนดูเสริมเอาเฮ้อะนะอะนะคะเสริมทำคิ้วนะทุกคน นะคะถึงว่านางแบบอยากรีวิวของ นางมาตั้งกล้องนะทุกคน พอพี่จะรีวิวนางมีความรู้สึกว่าโอ้พี่ปูไม่ต้องทำก็ได้ว่าซ้ำนางอยากโซ่คิ้วนางอะโอ้ตายแล้วทุกคนค่ะเฮากับบงหูเนาะเฮากับแย่งเฮ็ดตลอด อ่ะทุกคนนะคะอย่ามัวแต่ดูคิ้วเสริมนะคะทุกคนดูเสื้อผ้าพี่ด้วยนะคะนี่ อาลุ่มเจาะมากๆเลยนะคะจะแปลว่าอะไรพี่อาลุ่มเจาะแปลว่าอะไร ฮะ พี่เดชอาลุ่มเจาะแปลว่าอะไร มันเป็นภาษาเขมรไหม อ้าวแล้วมันร้องอาลุ่มเจาะแปลว่าอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ไอ้โชคอ่ะกับบอล ใครตัดสินใจ ได้แล้วนะคะกรุณาโทรมาทักมาที่เบอร์ 0853159293 หรือว่าทักมาในแชทเพจได้เลยนะคะ 0853159293 หรือไม่ก็เพจร้านโรงเกลืออุทุมพรได้เลยนะจ๊ะสวยๆทั้งนั้นนะคะมีแต่งานดีๆงานสวยๆทั้งนั้นงานดีงานเด่นเน้นงานแบบ ปังนะคะนี่ อันนี้กระสอบละ 5,900 บาท นะคะนี่อารมณ์เจาะ <laughs> พี่ก็แบบ พี่ก็เป็นคนแบบชอบเชียร์ให้เขาทะเลาะกันนึกออกไหม <laughs> โอ้ตายแล้วมีแต่ชุดสวยๆนะคะใครสนใจก็นะคะ อารมณ์เจาะมานะจ๊ะฮัลโหลมาฮัลโหลฮัลโหลมานะคะมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็สีดำก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะสีดำไม่ได้เยอะอะไรนะคะแล้วก็มีงานแฟชั่นนะคะให้ดูแบบเยอะแยะนะคะมากมายก่ายกองนะจ๊ะ สีสันแบบ สวยงามนะคะอยากให้ดูทุกตัวเลยแต่วันนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะหมดเขตแค่ชุดนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้เสริมไปพักผ่อนเพราะว่าเสริมทำคิ้วมานะคะทุกคนจะมาใช้งานเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคิ้วถลอกนะคะทุกคนอ่ะวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะคะพี่กับพี่เสริมนะคะ พี่ปุ๊กับพี่เสริมนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ หน้าไม่โฟกัสพี่เสริมเบอร์ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวใครสนใจ อยาก รู้ว่าเสริมไปทำคิวที่ไหนไม่ใช่นะคะ ใครสนใจอยากได้เสื้อผ้า 89S ทักมานะคะ ทักมาในเพจได้เลย หรือว่าไม่ทันใจนะคะ โทรมาเลย 0853159293 นะจ๊ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ